สารจากหมอฟิล์มทาโร่สื่อจิตที่ให้ข้านำมาบอกกล่าวแก่ชาวเมืองดูดวงดี มีดังต่อไปนี้ ค่ะและในเดือนต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ คุณจะได้รับไพ่อะไรบ้าง และจะได้รับคำพยากรณ์อย่างไรบ้างในช่วงต้นปี 2566 กันนะคะ Eight of Pentacles นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ Death ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ Nine of Wands ค่ะ เห็นเดทแบบนี้ไม่ต้องตกใจไปนะคะทุกคน มาหมอฟิล์มจะอธิบายให้ทุกคนฟังเองนะคะ มากันที่ใบแรกนะคะไพ่ Eight of Pentacles นะคะ บ่งบอกว่าสิ่งไหนที่คุณทำมาสม่ำเสมอนะคะ มันยังเป็นกราฟนิ่ง เป็นกราฟที่ไม่ได้ขึ้นหรือว่าไม่ได้ลง ขอให้สิ่งนั้นที่คุณทำมานะคะ ให้จบให้หยุดไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนที่คุยกันมาตั้งนานแล้ว แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้กระเตื้องไปไหนเลย มันดูเหมือนไม่ได้ไปต่อไม่ได้รับการพัฒนานะคะ ขอให้หยุดทุกอย่างนะคะ แล้ว เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ และทำสิ่งใหม่ๆให้ดีกว่าเดิมนะคะ สิ่งใหม่ๆที่คุณเริ่มต้นทำนั้น จะเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ จะเป็นสิ่งที่พัฒนา คุณภาพชีวิตคุณไปได้ไกลและไปได้ดีเลยนะคะ ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ ในเรื่องการงานหรือในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อะไรที่ทำมาให้จบทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ปลายปีแล้วในปีใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ นะคะ แล้วทุกอย่างจะดีอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่เดือนต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน มิถุนายนนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่ที่คุณได้รับจะได้รับไพ่อะไรนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ โดดเด่นมากเลยนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ The Lover นั่นเองค่ะ Queen of Cup ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ The Fool ค่ะ ทั้ง 3 ใบนี้นะคะ เดี๋ยวหมอฟิล์มให้ดูหน้าไพ่เลยนะคะ บ่งบอกได้ชัดเลยว่าปีนี้เป็นปีที่คุณนะคะ จะมีเสน่ห์เป็นอย่างมากเลยนะคะ หมอฟิล์มการันตีทูการันตีเลยนะคะว่าในช่วงต้นปีนะคะ จะมีคนเข้ามาเยอะมาก ทั้งในเรื่องของคนที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเยอะ ก็จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้ จะมีคนเข้ามา connection ใหม่ๆจะเข้ามานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าเข้ามาจากอะไร มาจากเสน่ห์ของตัวคุณนั่นเองนะคะ จะมีคนเข้ามารักเข้ามาหลงด้วยนะคะ ในช่วงต้นปีนะคะ คนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ เตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะ หัวกระไดจะไม่แห้งนะคะ แต่นะคะ หมอฟิล์มแนะนำว่า พูดคุยกันไปก่อนนะคะ ศึกษาดูใจกันไป เรานะคะจะได้รับโชคได้รับสิ่งดีๆเข้ามาโอกาสดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ในที่นี้นะคะก็คือให้ใช้เสน่ห์ของเราให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะโอเคค่ะมาต่อกันที่เดือนต่อมานะคะได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะคะคุณจะได้รับไพ่อะไรบ้างนะคะ มากันที่ใบแรกดีกว่านะคะใบแรกไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Queen of Pentacles นั่นเองค่ะต่อมานะคะได้แก่ไพ่ Seven of Swords นั่นเองค่ะค่ะและใบสุดท้ายนะคะได้แก่ไพ่ Queen of Swords นั่นเองค่ะค่ะบ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าคุณนะคะในช่วงต้นปีนะคะเป็นช่วงแห่งการหาเงินเป็นช่วงแห่งการรับทรัพย์นะคะการเงินของคุณนะคะจะผลิดอกออกผลการเงินของคุณนะคะจะเด่นชัดมากจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากเลยนะคะมีสติเยอะๆและไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าอะไรเพราะใบสุดท้ายเรามาดูกันนั่นก็คือไพ่ Queen of Swords นะคะ Queen of Swords คุณเป็นเหมือนราชินีที่ถือดาบเพราะฉะนั้นนะคะคุณไม่ต้องเครียดเลยนะคะขอแค่ระวังและมีสติให้ดีจะคบใครทำอะไรนะคะก็คือให้ระวังให้ดีระวังในเรื่องของคนแต่ในเรื่องของการเงินคือเด่นมากและที่สำคัญคุณคือราชินีที่มีอาวุธเพราะฉะนั้นนะคะขอแค่ให้ระวังก็พอนะคะเอาละค่ะมาต่อกันที่ต่อมานะคะเดือน สิงหาคมนั่นเองค่ะและผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะคะมาดูกันดีกว่านะคะว่าคุณจะได้รับไพ่อะไรบ้างนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ The High Priestess นะคะต่อมานะคะ The Hierophant นะคะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Page of Cups นั่นเองนะคะทั้ง3ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าในช่วงต้นปีนะคะคุณจะเป็นคนที่ดูน่าค้นหาแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของธาตุในร่างกายต่างๆนะคะอาจจะต้องระวังนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความนอยความน้อยอกน้อยใจหรืออะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะคะสิ่งที่เด่นชัดมากเลยคือในเรื่องของโชคลาภ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสคนสิงหาคมมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่า รางวัลเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราถูกทุกงวดล่ะแต่ถ้าเราถูกทุกเดือนล่ะมันจะเป็นยังไงเป็นค่าขนมของเราเข้ามานะคะมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภนะคะและที่สำคัญนะคะคุณนะคะจะเป็นโชคที่มาจากเขาหยิบยื่นเข้ามาให้แก่คุณนะคะจะเป็นโชคเล็กๆแต่โชคเล็กๆอันนี้นะคะบอกเลยว่าหากคุณคว้าเอาไว้และสานต่อให้ดีนะคะมันจะปังมันจะเฮงอย่างแน่นอนนะคะโอเคค่ะ หากใครที่ต้องการรับคำทำนายเพื่อรับพลังงานดีๆกลับไปขอให้พิมพ์มาว่ารับคำทำนายและรับพลังงานดีๆกลับไปได้เลยคำพยากรณ์นี้จะเป็นของท่านส่วนเรื่องไหนที่ไม่ดีเรื่องไหนที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์ใจขอให้ท่านทิ้งเอาไว้ที่ตรงนี้และขอให้ท่านปล่อยวางมันไปและอีก4เดือนที่เหลือจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามชมตอนต่อไป